ชาดก ห้าร้อย ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ อรรถกถา สันธิเภทชาดก ชาดกว่าด้วยโทษที่เชื่อถือคำส่อเสียด ณ พระวิหารเชตวัน สถานที่ที่พระศาสดาทรงประทับอยู่ ในวันหนึ่งได้ตรัสธรรมเทศนา โดยมีใจความว่า ในสมัยหนึ่ง มีภิกษุรูปหนึ่ง นำความส่อเสียดใส่ร้ายป้ายสีมาสู่คณะ จึงรับสั่งให้เรียกภิกษุฉัพพัคคีย์เข้ามาแล้วตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอนำความส่อเสียดใส่ร้ายป้ายสีเข้าไปให้แก่พวกภิกษุผู้บาดหมาง ทะเลาะวิวาทกันจริงหรือ จริงพระเจ้าข้า จากนั้นพระองค์ได้ติเตียนภิกษุเหล่านั้นแล้วตรัสว่า ขึ้นชื่อว่าวาจาส่อเสียดคมกล้า ประดุจประหารด้วยศาสตรา ถึงความคุ้นเคยที่เหนียวแน่นมั่นคงก็แตกสลายไปได้โดยรวดเร็ว เพราะวาจาส่อเสียดนั้น ชนผู้เชื่อถือวาจาส่อเสียดนั้นแล้วทำลายไมตรีของตนเสีย ย่อมเป็นเช่นกับราชสีห์และโค แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาเล่ามีใจความดังนี้ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติ อยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นโอรส เมื่อเติบใหญ่ได้เล่าเรียนศิลปะในเมืองตักกศิลา เมื่อจบการศึกษาเรียบร้อยแล้ว จึงได้เดินทางกลับมายังเมืองของตน เมื่อเวลาผ่านไป บิดาสวรรคต พระองค์จึงได้ขึ้นครองพระราชสมบัติต่อจากพ่อของตน ถัดจากเมืองพาราณสีไปไม่ไกล มีชายทุ่งซึ่งติดกับป่าขนาดใหญ่ ในวันหนึ่งคนเลี้ยงโคได้ลืมต้อนแม่โคที่กำลังตั้งครรภ์ไว้ในป่า ซึ่งในเวลานั้นมีแม่สิงโตที่อาศัยอยู่ใกล้ๆ ทั้งคู่ได้ทำความรู้จักกันจนกระทั่งคุ้นเคย เมื่อเวลาผ่านไป ทั้งคู่ได้ตกลูกในช่วงเวลาใกล้กัน ส่งผลให้ลูกโคและสิงโตเป็นเพื่อนกันเรื่อยมา ในเช้าวันหนึ่งที่อากาศสดใส มีพรานป่าได้บังเอิญเห็นสัตว์ทั้งสองเข้า จึงอุทานด้วยความประหลาดใจว่า ตั้งแต่เกิดมาข้าไม่เคยเห็นโคป่ากับสิงโตเป็นเพื่อนกันเลย น่ามหัศจรรย์จริงๆ เมื่อออกจากป่าจึงนำสัตว์ที่ล่ามาได้ออกเดินทางไปยังเมืองพาราณสี ถวายแด่พระราชา และได้เล่าเรื่องสิงโตกับโคป่าเป็นเพื่อนสนิทกัน แล้วทั้งคู่ยังชอบออกเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกัน เมื่อนายพรานพูดจบ พระราชาหัวเราะออกมาอย่างอารมณ์ดี จากนั้นทั้งคู่ต่างพากันสนทนาเรื่องต่างๆอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งวกเข้ามาเรื่องเดิม พระราชากล่าวว่า ถ้ามีสัตว์ตัวที่สามเพิ่มเข้ามา อย่าลืมมาบอกเราด้วยนะ พรานป่าแสดงท่าทีงงงวยเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ถามอะไร ก่อนจะรับคำโดยดี แล้วเดินทางออกจากพระราชวังไป เมื่อเวลาผ่านไป พรานนั้นก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติ จนกระทั่งได้พบเข้ากับสิงโตและโคป่าตัวเดิม แต่ครั้งนี้แตกต่างออกไปคือ มีสุนัขจิ้งจอกเพิ่มเข้ามาด้วย โดยทำหน้าที่หาอาหารให้สัตว์ทั้งสอง นายพรานเห็นดังนั้น จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระราชา พอพระราชาได้ยินว่าสัตว์ตัวที่สามเป็นสุนัขจิ้งจอก ก็ได้ตรัสว่าแย่แล้ว พรานได้ยินพระราชาอุทาน ทำไมพระองค์ถึงแสดงท่าทีเช่นนั้น พรานป่าเอ่ยถามอย่างอยากรู้ พระราชาจึงตรัสว่า เจ้าจิ้งจอกจะยุยงให้สัตว์ทั้งสองแตกกัน แล้วสู้กันจนตาย พรานได้ยินดังนั้นก็ตกใจ พระราชาตรัสว่าท่านรู้ไหมว่าอยู่ที่ใด พรานกล่าวว่ารู้พะยะค่ะ พระราชาตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นพวกเรารีบไปกันเถิด ถ้าชักช้ากว่านี้อาจจะตายก่อน ทั้งสองได้ขึ้นรถม้าพร้อมตรงไปยังป่าทันที เมื่อพระราชาเดินทางไปถึงจุดที่นายพรานเป็นคนบอกแล้ว ก็พบว่าสัตว์ทั้งสองได้ถึงแก่กรรมเรียบร้อย โดยที่มีสุนัขจิ้งจอกกำลังยืนกินเนื้ออย่างเอร็ดอร่อย เมื่อพระองค์ได้เห็นเช่นนั้น จึงเกิดความสลดใจทันที ก่อนจะค่อยเอ่ยขึ้นอย่างช้าๆ สุนัขจิ้งจอกยุยงทำลายความสนิทสนมของทั้งสองจนกระทั่งสู้กันจนตาย แสดงให้เห็นว่าผู้ใดเชื่อถือถ้อยคำของคนส่อเสียด ผู้มุ่งทำลายความสนิทสนม ผู้นั้นจะต้องนอนตายอย่างนี้ ครั้นตรัสเสร็จก็รับสั่งให้เก็บเอาหนัง เล็บ และเขี้ยวของไกรสรราชสีห์ แล้วเสด็จไปยังพระนครทีเดียว พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า พระราชาในครั้งนั้นเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดกห้าร้อยชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ